1,000 กิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมั่นคง
สวัสดีครับ วันนี้ 20 กันยา 2564 นะครับ ภูเก็ตฝนตกปรอยๆครับผม วันนี้จะมาแนะนำวิธีเกาคอร์ดเพลงเงือกทองนะครับ ก็เริ่มกันเลยละกัน ก็มือซ้ายเนี่ยมี4คอร์ดนะครับ A minor F G E minor ครับ ทีนี้มาดูมือขวาวิธีเกากันนะครับ เมื่อเราฝึกมือซ้ายจับคอร์ดเป็นแล้วนะครับ ก็ต้องรู้จักชื่อเรียกของมือขวาสักนิดนึงครับ นิ้ว P I M แล้วก็ A นะครับ วางนิ้ว P ที่สายเบสก็ให้วางเป็นสายที่ 5 ก่อนครับ นิ้ว I ใส่ 4 นิ้ว M ใส่ 3 นิ้ว A ใส่ที่ 2 ครับ ก็ให้เริ่มด้วยการเล่นนิ้ว P นิ้ว I M กับ A พร้อมกัน 2 นิ้วเลยนะครับ จากนั้นกลับไปที่นิ้ว I ก็ให้เลื่อน M กับ A นะครับ ลงไปเป็นสาย 2และสาย 1 จากนั้น I กลับมาที่สาย 4 ก็ 3 กับ 2 เหมือนเดิมครับ เมื่อเล่นต่อกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ก็ให้ฝึกช้าๆก่อนครับ เมื่อเราเล่นคล่องแล้วนะครับ ก็ใส่คอร์ดมือซ้ายเข้าไปครับ
1,000 กิโล
ก็ไปลองฝึกซ้อมกันดูนะครับ หวังว่าจะสนุกกับการเล่นกีตาร์นะครับ